สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนนะครับพบพ้อกับช่องหนุ่มนิวสายดันอินดี้คนอีสานเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องนะครับทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับสวัสดีทาง พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม มื้อนี้คือเก่าครับออกกามานะครับเลิกงานมานะครับ แนวอยากแนวกินนะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดวิธีเบิ่งให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย เฮ็ดวิธีกินเลยว่าซั่นเถาะ เอ้าจังไดก็พี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ ผม อาจสิพยายามตอบคอมเมนต์กันทุกคนนะครับไปให้กำลังใจกันทุกคนนะครับ ผมก็ไปให้กำลังใจหลายๆคนหลายๆบ้านนะครับก็ไปแวะกินน้ำกินท่านะครับอาจตอบช้าแน่เพราะว่าเฮ็ดงานนะครับแล้วก็ ให้เวลาว่างก็สิมานั่งตอบคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่น้องอ่ะบ่เว้าหลายพี่น้องบ่เว้าหลายบ่เว้าก็โดนมา แซ่บๆซุปหน่อไม้ครับ นี่ครับ ซุปหน่อไม้กับนมนิ่วซุปหน่อไม้ส้มนะครับ แม่เฒ่าฝากมาจากบ้านนะครับ ผักกาดนะครับผม ก็ได้มีใบบัวบก แล้วก็หมักบวบนะครับบวบสดๆนะครับบ่ได้ลวกบ่ได้เลียกอิหยังล่ะครับผมมา คำใหญ่ๆตุ้ยๆนำกันครับพี่น้อง ทำได้อย่างไงครับพี่น้องครับ เขาไว้หนึ่งแล้วพี่น้อง เขาซื้อเพิ่นครับเมื่อคืน ไปเฮ็ดงานเขากะ บ่ได้มาเขาไว้ลืมแต่เขานะครับก็ซื้อเขาเจ้ากินครับห่อละ5 บาท <laughs> แซ่บคือเก่า นะครับผม มาเด้อครับแซ่บๆเผ็ดๆนัวๆ ปลาแดกส่งตรงจากบ้านโดยตรงนะครับผม มื้อนี้นั่งกินหน้าบ้านคือเก่านะครับแต่ว่ากินหน้าประตูนะครับแล้วก็มีเสียงคนเว้านำแน่ข้างบ้านแล้วก็ มีเสียงฝนห้ำปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กหน่อยปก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 นะพี่น้องเด้อ แซ่บๆครับ ใบบัวบก คักขนาดพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มครับ เฮ็ดเองกินเองนะครับผม แซ่บน้ำพี่น้ำหนองนะครับ ก็ขอบคุณนะพี่น้องเด้อเขามาให้กำลังใจกันนะครับผม บ่ถิ่มบ่ปากันนะครับผม ขอให้พี่น้องทุกคนประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันหรือว่าผู้ใดไปก่อนไปหลังก็ เขามาให้กำลังใจกลับมาให้กำลังใจกันกับผู้ที่ยังบ่ทันได้ถึงฝั่งฝันนะครับผมสำหรับหนุ่มนิวเองก็ ครึ่งทางแล้วล่ะครับเหลืออีกนิดนึงอีกบ่โดนครับ <laughs> ปีใหม่พอดีนะครับผมตั้งไว้ อ่ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง ไม่สม แม่เฒ่าฝากมาจากบ้านนะครับตรงจากมุกดาหารนะครับผม อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ นุ่มนิวเองก็เป็นคนนิคมคำสร้อยนะโอ้นุ่มนิวเองก็เป็นคนมุกดาหารกันนะครับ เป็นคนอำเภอหวานใหญ่นะครับอยู่แถวๆแก่งกระเบานะครับผม มาด้วย แซ่บๆน้ำกันข้าวใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่โลก บ่เฮ็ดงานกับงานวันเสาร์มื้อนี้มาพี่น้อง <laughs> ผมก็ไปทักทายพี่ทักทายน้องหลายๆคนนะครับไปแซ่ซ่าแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ พี่ยูกำลังเดือดนะครับผมเฮาก็ ใช้เวลาจักหน่อยในการเข้ากลับไปบ้านหมู่หรือว่าบ้านพี่บ้านน้องนะครับผม ก็สิทยอยไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ พี่น้องผู้ใดนะครับที่ เข้ามาติดตามหรือว่าเบิ่งคลิปหนุ่มนิวนะครับหนุ่มนิวก็ กลับคืนไปเบิ่งคลิปคือเก่านะครับผม สำหรับเพื่อนฝูงที่ เป็น พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่นะครับก็สิพยายามเข้าไป เบิ่งละครเบิ่งหยังอยู่บ้านนะครับผม ก็สิทยอยนะครับเพราะว่ามันหลายพี่น้อง <laughs> ไปนำก็บ่ทันครับผม มา แซ่บๆยำหนุ่มนิวครับยามเช้าแต่ว่าก็สิเที่ยงแล้วล่ะครับ บักบวบก็บ่ได้ล้างเลยพี่น้อง บักบวบก็ สดๆนี่แหละครับบ่แม่นบ่ได้ล้างครับบ่ได้ลวกครับ นี่ก็เว้าผิดเนาะ เว้าผิดต่อเสือนะครับ เป็นปลาคู่ใจนะครับผม แซ่บๆแซ่บๆซุปหน่อไม้ส้มยามมื้อเช้าออกกาพี่น้อง จักสิกินหยังนะครับ มีหยังในตู้ก็มาเฮ็ดกินแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้ส้มห่อเดียว รสซุปหน่อไม้ส้มกับข้าวนะครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซื้อเข้ามาครับ มีหอดแจ้งแต่รถพี่น้องเป็นธรรมชาติครับผมหมู่บ้านนะครับ <laughs> นุ่มนิวซื้อบ้าน นะครับ อยู่ในเขตระยองแล้วแต่น่าจะเป็นชานเมืองนะครับผมบ่ได้อยู่ในเมืองนะครับ เพราะว่าโรงงานก็อยู่ชานเมือง กัดไปพี่น้อง เก่าแล้วครับ เฮ็ดได้หลายก็กินบ่เบิดคือว่า กินแล้วก็สิจ่งให้เมียกินนำ <laughs> ให้เมียกินนำก้น <laughs> มาแซ่บๆพี่น้อง ใส่ผักกาดขาวคำใหญ่ๆครับ ม่วนเลย ผักกาดขาวนี่ก็ซื้อนะครับบ่ได้ปลูก เพราะว่าพื้นที่เต็มแล้วครับปลูกบ่ได้แล้ว คักอยู่พี่น้องคักอยู่ แซ่บ ปัจจุบันแซ่บบ่บอกใครก็บอกไปแล้วนะครับ นุ่มนิ่มเองก็ให้กำลังใจนะครับ พี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ อาจจะมีเสียงรถนำไปเด้อครับพี่น้องครับผมพอดีไปรษณีย์มาส่งของ ข้างบ้านนะครับ ตอนนี้มีเสียงรถดังจักหน่อยนะครับผม อดทนฟังเอาครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาคราวเดียวเนาะเพิ่นมาส่งของแล้วเพิ่นก็ไปนะครับ ม่วนใส่ใบบัวบก หีบมันพี่น้อง แซ่บๆ นะครับ ฝนก็มาแล้วนะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วฝนก็ได้ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ก็สิลำบากแหน่น้อยนะครับ ไปไสมาไสก็ต้องได้ใช้รถใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยไปมอไซค์ก็เปียกแล้วครับผม เปียกหมอดยอดแล้วครับ เอาละเมื่อเอามอไซค์ไปเนี่ยผมเปียกหมอดยอดมาหอดบ้าน ครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องคนนะครับ ที่มาเขามาให้กำลังใจกันแล้วก็เขามาเบิ่ง มารับชมคลิปวิดีโอนะครับผม ฝาก กดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็ เป็นกำลังใจกันยาวๆนะครับผมอย่าฝ่านี้อย่าฝ่าปะอย่าฝ่าไปนะครับ อีกจักหน่อยก็ ช่องนุ่มนิวเองนะครับ ก็จะเฮ็ดหลายๆอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็น ช่วง ข้าวครัวกับนุ่มนิวมีอาหารการกินหรือเฮ็ดวิธีเฮ็ดกับข้าวภาคพื้นอีสานอาหารไทยแหน่จังซี่นะครับผม แล้วก็จะมีบริจาคของแหน่นะครับ ตามโรงเรียน ที่ทุรกันดารนะครับแล้วก็บริจาคของ แล้วก็ซ่อมแซมวัดแน่นะครับแล้วก็ซ่อมแซมห้องสมุดหมู่บ้านแน่นะครับแล้วก็บริจาคของให้คนตกทุกข์ได้ยากอย่าง ยายเลี้ยงหลาน2คนจังซี่นะครับแล้วก็ที่ประมาณว่าในส่วนของจิตอาสาที่น้องนิวเฮ็ดอยู่นะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับวนเวียนแต่ก็สิเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับผมให้พี่น้องที่บ่ได้ซ้ำซากจำเจนะครับผมก็เป็นตัวของตัวเอง ของน้องนิวเองนะครับผม เพราะว่า น้องนิวก็หลากหลายนะครับช่วงไปเที่ยวกินเที่ยวก็ ถ่ายรูปบรรยากาศกินเที่ยวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม ตอนนี้หมอลำกำลังขึ้นห้างนะครับข้างบ้านผมนะครับ <laughs> ร้านหน่อยไห้นะครับผม อ่ะคำสุดท้ายพี่น้องคำใหญ่ๆนะครับจวดๆจักบาทครับ ก่อนสิลาพี่ลาน้องนะครับผมก่อนสิลงห้างนะครับ เฮ็ดหลายๆก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องเพราะว่าน้องนิวเป็นคนกินบ่เก่งนะครับผม เครื่องเสียงฝนนะครับ เครื่องเสียงร้านไห้นะครับ บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กน้อยนะครับผม <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บครับผม เอาเบิดปั่นนึงนะครับกินบ่หลาย นะครับผม พ่อได้อยู่ได้กินพ่อได้นอนหลับนะครับพ่อได้แซ่บๆนะครับการเมือง ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องท่านใด ชอบนะครับ ผมฝากนะครับ กด Subscribe นะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับผม คลิปนี้นะครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มนะครับตำหน่อไม้ส้มนะครับผม ซุปหรือว่าซุปหน่อไม้ส้มภาษาอีสานนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับของน้องนิวสายดันอินดี้คนอีสานอาจจะมีเสาแน่ทุกแน่นี่ยังแน่กับป้าปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ ฝากพี่น้องนะครับ ส่องน้อยๆนะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับรักโดนๆฮักโดนๆแต่ว่าคอยมาฮักนานๆนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ แก้ว
เดี๋ยวมาเลยครับพี่น้องสั่งซื้อในเพจต่างๆนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย แก้ว